ไหนผีอ่ะ ผีไหน กี้เจออะไร เสียงอะไรอ่ะ มีผีเปล่า ว้าย จริงเจอจริงแต่ผีไม่ไล่ ผีไม่ไล่ ปิดปิด ปิดก่อนไปไหน หากุญแจดิ หากุญแจ กุญแจอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้ว หาดิ คนโดนแล้ว มีคนโดน กรีด มาแน่ มาแน่ดิ กรีดแน่ เปิดประตูอ่ะ
ฮะไอเขียนอะไร เขียนเขียน
กรีด เนี่ยมาดูนี่ดิ ดูดิน่ากลัวมาก นี่กุญแจเนี่ยกุญแจ เอาไหมเอาไหม ว้าย น่ากลัวเกิน น่ากลัวเกิน แต่เล่นตาขาบน่ากลัว น่ากลัว สีส้ม สีส้ม
ขอให้ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่เห็นเจอกุญแจเลย นี่ไงไงไงเจอแล้ว
ฮะ ไอ
ปิดทำไม
อ๋ออ๋อเก็บกุญแจเหรอ
เออ
อ๋อ หาหากุญแจเหรอนี่
เออ แล้วไงต่อ นี่เห็นเจอกุญแจเลย
ฮะ
ไม่เห็นเจอเลย มันอยู่ในห้องแมงมุม
อ๋อห้องนี้ห้องห้องอ๋อห้องนี้ห้อง
ลองเข้ามาดิ ดูดิมันเฝ้าของอ่ะ มาแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
ขอไม่ กุญแจอีกแล้ว อุ้ยนี่ไงกุญแจส้ม ก็จะเจอกุญแจส้ม อุ้ยอีแมงมุมเกลียดแมงมุมเว้ยเกลียดแมงมุมเว้ยเกลียดแมงมุมเว้ย
ไป
อะไร ใครตาย โอ้โห สวยแน่ไปดีกว่า เฮ้ยไม่แมงมุมไม่น่ากลัวเลยอ่ะไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
กลัว
เออไม่กลัวไม่กลัว
แต่
กาจอก กาจู เสียงเหมือนเดินเลยอ่ะ
ปักปักปัก
อะไรก่อน
กินนะ
เพลิง แล้วก็บังเกอร์ ข้างล่างคืออะไรอ่ะ ต้องการ ก็ยังมีประแจไหมประแจ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ประแจนะ
ไม่เจอแล้ว
ทำไมต้องปิดประตูกันด้วยอะถามจริง
ฉันด้วยนะ
คือเราสามารถเข้าห้องแมงมุมได้
แม่
อ้าว แมงมุมปิดห้องเวอร์
ปิดห้องเหรอ
อุ้ยแมงมุมหาย
ไหน ไหน
แมงมุมไล่แน่เลยอะ ว้า
หาย
เต็มสองตา
หายแล้ว
เต็มสองตา ไปตัวเล็กต่อ โอ้ยเราจะออกไปได้แล้วเหรือแค่กุญแจม่วงเท่านั้น อะไรได้ตกลง Yes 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 Yes
เรื่องไหนอ่ะ
Yes เล่นแบบอื่นไหมออกไหม ไปออกกัน
มาเลย
อ่าจืดนี่ไง
แม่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 เจ็บเรา
ไปแล้วนาเราสักครู่
แม่แม่เจ็บ
L O A
หาย
D I N แปลว่าอะไร ลอย
ผีเหรอ
อุ้ยดูดิ ตาลุง
ไปอะไป อุ้ย
นี่ก็เป็นเด็กใช่ปะ อ่านี่ก็เป็น
ทะเล
มาก่อน ไปแล้วไปแล้ว หยุดแล้วก่อน นี่ไงไฮ พี่อยู่นี่ไฮไฮ สวัสดีจ้า เปิด เปิดดิ กดดิ เปิดกดเปิด เปิดดีแล้วเข้ามา
ฮะ
กดดิ
ผีผี
มาเดี๋ยวพี่กดเองเดี๋ยวพี่กดเอง ไม่ทำไมถึงรับไม่ได้อะ เข้ามากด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 นี่อ่ะ กดตรงนี้ มากดนี้อ่ะ เราอะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
กดนี้ก่อนนะ
ออกออกดีกว่า โอ้โหเลือกแมปใหม่แล้วอยากเล่นแบบนั้นมากกว่าทุกคน เฮ้ยแมปนี้ค่ะ
ทะเล
อยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเด้อ
หาย
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป เราจะมาเล่นแบบแปลกๆ อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
หายแล้ว
ก็ย่าหนีก่อนเถอะ หนีก่อน ขนมแป๊บนึงขอพักกิน ก็ย่าไปไหนแล้วอ่ะ ไฮมานี่ มาแอบก่อน
Was that the bite of eighty-seven?
มาแอบนี่แอบนี่ นี่ พี่อยู่นี่ ไปไหน
Purple guy!
ไฮ
Was that the bite? Was that the bite of eighty-seven?
กลัวกลัว
อร่อย
อ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวโอ้โห
Purple guy!
ไม่เน่หรอ
Was that the Was that the bite of eighty-seven?
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมา
Purple guy!
กดลุกดิ
Was that the bite of eighty-seven?
เอ อ ไปไป
Was that the bite of eighty-seven?
นี่คือบ้านเราช่วยเพื่อนดีกว่า
Purple guy!
ขอบใจด้วยที่ว่าอะไรแล้ว ไว้เจอกันวายวายวาย
Was that the bite of eighty-seven?
วาย วาย
Purple guy! Purple, purple guy! Was that the bite of eighty-seven? Purple, purple guy! Was that the bite of eighty-seven? Purple guy! Was that the
ไปไหนแล้วอะ ใครโทรมาเหรอ เย้สวัสดีสวัสดีแล้วนะคะขอปิดไปก่อนไหน
Was that the bite of eighty-seven?
เพื่อนฉันละคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มิเซตุมเลงแน่ๆเชียว แป๊บเดียวไปแล้วมันก็เริ่มแพลนแพลนแพลนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว